เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับผมใน part ที่สองนะครับสำหรับ Career Mode นะฮะ ก็อันนี้คือผม ลงเล่นลีกไปบ้างแล้ว เพราะว่าแบบช่วงแรกๆ คือแบบแมตช์แรกๆอ่ะ มันไม่ให้เราลงเลยเว้ย เพราะว่าแบบ stat เราน้อยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ stat เราก็ต่ำอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเออให้แบบไม่ได้ลงสนาม อันนี้ก็แบบลงไปได้แค่ประมาณ สองสาม นัดเอง นี่นะฮะ ก็ยิงได้หกประตูนะครับผม assist หนึ่ง ลงไปสามนัดนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแมตช์ต่อไปกันเลย เอาเลยฮะ เริ่มจากซ้ายไปขวาครับผม Ranger Ranger ขอบอลมาฮะ ขึ้นบนไป เอาละครับ จังหวะนี้เพื่อนเปิดมาครับ แล้ว อื้อหือ ติด ไม่ได้ ลุ้นอะไรเลย เพื่อนส่งมาครับ จังหวะนี้เพื่อนวิ่งแล้ว เติมให้เพื่อน โอ้โห แรงไม่พอลูกเมื่อกี้ เกือบไป ส่งพลาดมาได้บอล ส่งต่อให้เพื่อน เอาเพื่อน เพื่อนอยากไปไกล มาครับ แล้วส่งไปติด เออ โอ้แล้วเขาสวนมาจังหวะนี้ครับ โอ้โห แทงทะลุมาแล้วซัดไป โอ้โห super save super save จริงๆนะลูกนี้ ดูนะฮะ เขาวิ่งมาแล้วแบบ ยิงเสาไกลแล้วแบบ side มาด้วย นี่ถ้าไม่ปัดก็เข้าเลยนะเนี่ย ยิงมา โอ้โห เรียบร้อยเลย อือมุมประตูเลย คมจริงฮะ คนคนนี้ โดนนำไปก่อนเลย หนึ่งศูนย์ โห แล้วแบบวิ่งมาแล้วหลุด โอ้โห กองหลังหายหมดเลย แล้วซัดด้วยซ้ายครับ อือแทบเสียบสามเหลี่ยม เออ ชิ่งกันไป ส่ง ส่งขึ้นก่อนเพื่อน เออ แล้วก็ทำชิ่งกัน เรารอจังหวะชัวร์ๆนะฮะ เพื่อนส่งมาว่างแล้ว โอ้โห แล้วมาซัดด้วยซ้าย อ้าวติด อือ อ่า เพื่อนส่งมาไหม ส่งมาฮะ แล้วเพื่อนวิ่งขึ้นข้างบนแล้ว จ่ายไป เพื่อนทำชิ่ง ส่ง ส่งกลับมาแล้ว ยิง อืม ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย ไม่ตรงกรอบเลย นะฮะ ได้โอกาสสวนอีกรอบ มา บุกมา เอาใหม่ บุกจนกว่าจะได้ อ้าว ไม่น่าพูดเลย เอาละฮะ ขึ้นมาจังหวะนี้ เอ้ย โดน โดน โดนบังนิดนึง อ้าว เพื่อน เพื่อน เพื่อนไม่ ไม่เข้าใจกันนะ อยู่ที่แถวสองครับ แล้วแถวสองมาสกัดไว้ได้ โอเคไป โอ้โห แล้วเรา เราเบียดแบบเราสู้เขาไม่ได้เลยอะ มา เออ หมดครึ่งแรกไป อ้าว มา มาดิเพื่อน อ้าว เออ โอ้โห เขา เขาบังได้ดีกว่าเราอะ เปิดมาครับ เพื่อน เพื่อนขึ้นหน่อย เพื่อนขึ้นแล้ว ว่าง ว่าง ดึงกลับมา ดึงกลับมาแล้วยิง โอ้โห คมจัด นี่ฮะ เพื่อนส่งมาแล้วแบบเราพลิกกลับมาครับ แล้วยิงเสาแรก ชิงยิงก่อนนะฮะ ตีเสมอครับผม อ้าว แล้วโดนเปลี่ยนออกเลย โอ้โห สุดจริง โอเค ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปแมตช์ต่อไปเลยดีกว่า เอาละฮะ นัด นัดที่เท่าไหร่แล้ววะ ชึบมาเพื่อนทรง ข้างบน ข้างบนเติมแล้ว ข้างบนเติมแล้วไป เติมแล้วก็วิ่ง วิ่งมาจังหวะนี้แล้วเปิดเลย โอ้โห ติด แป๊บนึง เฮ้ย เพื่อนหม่งได้ด้วยอะ โห แล้วแถวสองโล่งอย่างนี้ เล็งแล้ว โอ้โห ติดบล็อก ไม่ได้ลุ้นเลยว่ะ อืม โอ้โห ยิงนอกเขตโทษไม่ได้เลย เฮ้อ โห วิ่งหลุดเลย แล้วดูสปีด ไม่ตามมาได้ไหม เออ <laughs> สไลด์ไปเลยเว้ย โอ้โห แล้วมง มา เซฟง่ายๆครับ ลูกนี้ น้อยมาก ส่งคืนนี้ก่อน ไปครับ ไปครับ โอ้โห เพื่อนหลุดแล้วจังหวะนี้ แล้วต้องยิง หืม ติดเซฟ ชกออกไป นะครับ ได้บอลนอกเขตโทษแล้วยิง โอ้โห ไปไหนวะเนี่ย นะครับ แล้วสวนขึ้นมาจังหวะนี้ เพื่อน โห ก็อยู่กันเยอะนะ เลือกส่งไม่ถูกกันเลยทีเดียว เออ แล้วหลุดมาจังหวะนี้ ยิงเท้าซ้าย โอ้โห ติดเซฟ เอาละครับ โอ้โห แล้วต่อบอลกันมาจังหวะนี้ มาแล้วยิง ยิงไปห้าลูกแล้ว ไม่เข้าเลยสักลูก โมงมาจังหวะนี้ โอ้โห ยิงไม่เข้าแต่โมงเข้าเว้ย สุดสุด เออไม่ธรรมดาครับน้องไนท์คนนี้ เลยครับเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหเบียดกับเพื่อนแล้วโมงมาเรียบร้อยเลย เอาละครับอยู่หน้าเขตโทษอ่าส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนซัดเลย เกือบเท่เพื่อน ลัดซัดมาครับเดวิดนะฮะ โอ้ สวยอยู่นะอ้าวแล้วโดนเปลี่ยนออกเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วจังหวะนี้เพื่อนแทงให้มาโอ้โหแต่เราไม่มีความเร็วอ่ะอ้าวแล้วเพื่อนได้ เพื่อนได้ต่อยังไงเพื่อนได้เพื่อนยิงเรียบร้อยเลย สุดยอดนะฮะ ครับจังหวะนี้ได้โอกาสสวนแล้ว ชิงกับเพื่อนเพื่อนส่งต่อมาแตะหลุดมาหลุดไหมหลุดไหม มาครับดึงบอลแล้วส่งเข้ามาให้เพื่อนแล้วเพื่อนโอ้โหยิงติด เห็นแล้วจังหวะนี้แล้วออกขวามาเลย ได้ไหมยังบังได้อยู่ฮะ แต่แบบส่งให้เพื่อนมาแล้วขอเพื่อนเออมา เปิดเข้าด้านในมาเพื่อนมง ผมนี้แทบหงาย อ่าโดนเปลี่ยนตัวออกแล้ว อ่ะเราไปแมตต์ต่อไปเลยดีกว่าอย่างรวดเร็ว ชึบ เฮ้ยตรงกลางว่างมากเลยเนี่ยเออแล้วก็หม่งให้เพื่อนเงี้ย เพื่อนจับแล้วยิงหูเรียบร้อยเลยโคตรคอมโบ นี่ฮะโอ้โห นี่นะฮะเปิดเข้ามาแล้วแบบหม่งให้เพื่อนแล้วโหทะลุช่องมาแล้วไม่จับเลย ตวัดยิงเลย โคตรโหด เออแล้วเราจิ้มมาได้จังหวะนี้ฮะโหหลุดเลย หลุดแบบหลุดเลยแล้วก็ส่งให้เพื่อนยิงไปเรียบร้อยครับ แอสซิสต์ลูกที่สอง เนี่ยสกัดแบบสกัดหลุดได้แล้วเลี้ยงมาแล้วแบบรอเพื่อนแล้วแบบตวัดมาให้เพื่อน มา เพื่อนวิ่งแล้วโหส่งไปอย่างสวย ส่งคืนกลับมาฮะแล้วซัดด้วยขวาครับโอ้โหนำห่างเลยสามศูนย์ น้องไนท์เรายิงได้แล้วนะฮะ นะครับส่งไปเพื่อนแล้วแบบดึงบอลแล้วขอบอลมาครับแล้วแตะป้างซัดไปเต็มเหนียว เอาเรื่องจัดจัด เอาละครับ โอ้โห ตัดบอลได้จังหวะนี้ฮะ แล้วเพื่อนเลี้ยงมาเลยครับ แล้วเปิดมาแล้วเตะเลยเรียบร้อย สุดยอด สบายเหมือนกันนะเนี่ย แบบว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่สวยจริงฮะลูกนี้ โอ้โห แล้วมาจังหวะนี้หลุดเรียบร้อยอีกแล้ว โอ้โห บอทโคตรโหด ดูนะฮะ จากกลางสนามมาแล้ว แทงหลุดมาจังหวะนี้แล้วซัดด้วยขวาเข้าไปเลย โคตรคม เราเปลี่ยนตัวได้แล้วมั้ง ห้าศูนย์ เฮ้ย มันไม่มีให้เปลี่ยนแล้วอะ มันเปลี่ยนไปหมดแล้วอะ นะครับ โห แล้วส่งเข้าข้างในมาแล้วหลุด เรียบร้อยเลย ประตูที่หก สุดยอดจริงๆว่ะคนคนนี้ ได้ยิงไม่เบื่อเลย ปุ๊บมาโหแตะแล้วหลุดเลยครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เออ แล้วเพื่อนขึ้นบนไป เออ นะครับ ให้เพื่อน เพื่อนเข้ามาหน่อยแล้วส่งมา โห แอสซิสต์สวยอีกแล้ว ยิงไปกี่ลูกแล้ววะ นี่ฮะ แล้วตัดมาให้เพื่อน เข้าฮอตไปเลย เก้าประตูในซีซั่นนี้นะฮะ ในลีก แต่คือกี่ประตูในนี้แล้ววะ น่าจะสามอะ หืม เกือบสวย ชนะไปเจ็ดประตู โห โคตรถล่ม เกินครึ่งโหลอีกนี่ รู้แล้วว่ายังไงก็แฮตทริก และยิงสี่เข้าสี่ แม่เจ้า โหดอะไรขนาดนั้น โอเคฮะ งั้นเดี๋ยวเราไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า แล้วแบบแต่ stat เรานี่คือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว ก็คือยังไงก็มีโอกาสได้ลงสูงแล้วนะฮะ ในตอนนี้ก็เดี๋ยวเราพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย Yeah.